สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยสหพระเครื่องนะคะ ก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโด่งดังทั่วโลกประสบการณ์มากมาย ไม่มีอะไรอีกแล้วที่ขอพรแล้วสัมฤทธิ์ผลทันใจเท่าเทพทันใจจ้า นี่ค่ะ ก็จะมีทั้งแบบเหรียญแล้วก็ห้อยคอแล้วก็พระบูชานะคะ ถ้าแบบเหรียญก็คือจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าทองผสมซาติน นี่ค่ะ ทุกองค์นะคะมีเลขหมด ไม่ต้องกลัวนะคะ มีเลขหมด อันนี้จากวัดโบตาทาวที่พม่านะคะ เป็นต้นฉบับเทพทันใจก็คือต้องที่วัดนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็เหรียญจะเป็นเนื้อนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเจดีย์ทองครอบแก้ว ก็จะมีธนบัตรแบงค์จาร์ดเป็นใบขวัญถุงอะค่ะ อยู่ข้างในแถมให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเจดีย์ทองครอบแก้ว ถ้าเลี่ยมแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก นี่ค่ะ เป็นลักษณะห้อยคอนะคะ นี่ สวยมาก มีสองเนื้อเท่านั้น ถ้าเป็นห้อยคอนะคะ เป็น เป็นแบบลักษณะลอยองค์จะมีแค่สองเนื้อ นี่ค่ะ แขวนแล้วก็เล็กๆ น่ารัก ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็นะคะ จะมีเป็น เอ่อ พระบูชา ขนาดไซส์บูชานะคะ สูงก็ประมาณนี้ค่ะ สูงประมาณนี้ นี่ค่ะ บูชาแค่พันห้าร้อยเองค่ะ เป็นเนื้อเรซินทาลายไม้นะคะ คนเช่าเยอะมาก ขอพรแบบมีคาถาให้ คือไม่รู้จะบอกยังไงนี่ใต้ฐาน ศักดิ์สิทธิ์มากมาจากวัดโบตาทาวที่พม่านะคะ อย่างที่เรารู้กัน วัดที่ต้นฉบับก็คือจะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนนิยม คนก็ไปกันทั่วทุกมุมโลกต้องไปวัดโบตาทาวนะคะ ซึ่งคนเราเป็นคนไทยไม่ต้องไปก็ได้ เพราะว่านุ้ยมาบูชามาเผื่อนะคะ แล้วก็ลืมบอกไปค่ะ อย่างที่ร้านช่วงนี้นะคะ นุ้ยก็จะมีแจกสำหรับคนที่มาบูชาหน้าร้านหรือว่าสั่งต่างจังหวัด นุ้ยก็จะมีแจกน้ำมันเหลืองให้ด้วยนะคะ น้ำมันเหลืองสรรพคุณเขาเหมือนยาหม่องเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สูดดมแก้วิงเวียนศีรษะสำหรับเอ่อเวียนหัวหน้ามืดตาลายทาแมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดเลย นุ้ยทำแจกฟรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่บูชาที่ร้านนุ้ยก็จะมีแบ่งปันแจกน้ำมันเหลืองด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ้ยก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันที่คนฮิตทั่วโลกนะคะ เปิดบูชาทุกวันก็คือเทพทันใจอย่าลืมนะคะ ก็ติดต่อมาที่สหพระเครื่องแฟชั่นไอแลนด์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ